สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่มีพลังงานดึงดูดให้มาชมคลิปนี้ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน เจ็ด วันนี้คืออะไรนะคะ วันนี้นะคะจะมาเปิดเป็น แบบเปิดไพ่แบบ Celtic Cross สิบ ใบนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูพลังงานตัวตนของท่านที่เข้ามาชมคลิปก่อนนะคะว่า ตัวตนของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเปิดให้หมดทั้งสิบใบก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา ทำนายทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้คุณได้ไพ่อ่า เดี๋ยวขอดูไพ่ใต้สำรับก่อนนะคะ ไพ่ใต้สำรับจะ อ่า สำรับจะเป็นสองเหรียญนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ อ่า The Hermit นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ในช่วงที่ อ่า เรียกว่า เป็นช่วงที่ปลีกวิเวกนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลัง กลับเข้าหาตัวเองนะคะ หรือไม่งั้นบางคนบางท่านนะคะ ก็ กำลัง อยู่ในการปฏิบัติธรรมนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับความเงียบ แล้วก็ คือเป็นช่วงที่ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ในการที่ จะปฏิบัตินั่นแหละค่ะนะคะ ทุกวันนี้คุณก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนฝึกจิตนะคะ เป็นคนปฏิบัติ แล้วก็คอยที่จะเฝ้าตามดูตามรู้นะคะ ในความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ ก็คือก็เป็นเรียกว่าเป็นนักปฏิบัตินั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้ ได้ไพ่แปดดาบนะคะ ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็ไปเจอเรื่อง ไปเจอเรื่องหนักเหมือนกันนะคะ ไปเจอสิ่งที่มันที่มันครอบที่มันพันคุณไว้นะคะ จนทำให้ชีวิตคุณนะคะ เรียกว่าหาทางออกไม่ได้นะคะ เรียกว่ามืดแปดด้านกันเลยทีเดียวนะคะ คุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะ เรียกว่าชีวิต ลำบากนะคะ ที่ผ่านมาชีวิตคุณ ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ ต้อง แบกรับปัญหานะคะ อะไรต่างๆนานามากมายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาเรื่อง เรื่องการเงินก็ได้นะคะ ปัญหาเรื่องการเงินอาจจะแบบ ไพ่ สอง สองเหรียญเนี่ยค่ะ คือการอาจจะเป็นการหมุนเงินไม่ทัน นะคะ หมุนเงินไม่ทัน มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การเงินติดขัดนะคะ แต่ว่า ปัจจุบันนี้นะคะ คุณก็ได้ไป ได้ Queen Queen of Wands นะคะ ก็คือตรงนี้เนี่ย อนาคตข้างหน้านะคะ ก็หรือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีกเจ็ดวันนี้นะคะ ก็คือว่า ต่อไปนะคะ คุณก็จะได้มีอาชีพมีหน้าที่การงานนะคะ ที่ที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือคุณได้ไปขึ้น ขึ้นแท่นขึ้นบัลลังก์นะคะ รอ รออยู่แล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าการงานหน้าที่การงานของคุณนะคะ ก็จะเจริญรุ่งเรืองแน่นอนนะคะ ตรงนี้คุณไปขึ้นแท่นรออยู่แล้วนะคะ ขึ้นบัลลังก์ของคุณแล้ว ข่าวดีของคุณนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน แล้วก็จะ ซึ่งจะนำมาซึ่งเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ ก็อยู่ที่คุณต้อง คุณต้องตัดสินใจนะคะ คุณต้อง เด็ดเดี่ยวนะคะ ในการที่จะคิดจะทำอะไรต่อไปข้างหน้านะคะ นี่ก็คือ ก็คือข้างหน้านะคะ จะมีสิ่งที่ ดีๆรอคุณอยู่นะคะ ให้คุณตัดสินใจนะคะ ที่จะ เอ่ออาจจะแบบเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน เปลี่ยนทัศนคตินะคะ จากเดิมที่คุณได้เจอปัญหาอะไรมากมายนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึก จิตตกนะคะ รู้สึก เอ่อ หมดพลังนะคะ ตอนนี้ก็คือขอให้คุณได้ ได้เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะ ตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ เลือกในการที่จะเปลี่ยนไป คิดบวกนะคะ คิดในทางที่ดี กับชีวิตตัวเองนะคะ เพราะตอนนี้โอกาสของคุณนะคะ โอกาสทางด้านการงานได้เข้ามาแล้วนะคะ อ่า Queen of Queen of Cup นะคะ เอ่อ ตรงนี้คุณจะได้ดูสิคะ ไพ่ของคุณนะคะ จะมี Queen ได้ Queen นะคะ สองเลยนะคะ แล้วก็ได้ King นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ อ่า Queen of Cup นะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่ เรียกว่าตอนนี้เนี่ย อันนี้คุณก็ขึ้น ขึ้นแท่นขึ้นบัลลังก์เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนกับว่าสิ่งต่างๆนะที่คุณผ่านมานะคะ อ่า บทเรียนกรรมต่างๆนะคะ ที่คุณผ่านมานะคะ ที่มันสร้างความยุ่งยากลำบากให้กับคุณอ่ะ มันทำให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ Queen of Cup เนี่ยคือเป็น เป็นเรียกว่าเป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ผ่านอะไรมาเยอะ นะคะ ผ่านอะไรมาเยอะมาก ผ่านประสบการณ์อะไรต่างๆนานามาเยอะมาก แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรค เจออะไรมา มามากมาย เจอคน เจอคนทำร้าย เจอคนหลอกลวง เจอคนทรยศหักหลัง เจอคนแทงข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตรงนั้นนะคะ มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณนะคะ อ่า ไม่ ไม่ทำให้คุณที่จะเปลี่ยนไปนะ คุณก็ยังเป็นคนที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ แล้วคุณก็ยังเดินไปในแนวทางที่ดีนะคะ เหมือน เอ่อ คือสิ่งนี้มันเป็นตัวตนของคุณอยู่แล้วนะคะ ตัวตนที่คุณมีแต่ความคิดด้านดี เป็นคนความคิดด้านบวกนะคะ ถึงแม้ชีวิตจะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายนะคะ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะทำให้คุณเปลี่ยน ไปเป็นอย่างอื่นได้ ไม่สามารถที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีได้ เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ก็คือ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะ เป็นคนที่มีความจิตใจเมตตากรุณานะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน เป็นคนที่ดูแลคน เป็นคนที่มีความรักนะคะ เป็นคนที่มีความรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ ไม่ว่าจะเจออะไรมา คุณก็ยังเป็นคุณเหมือนเดิมนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ ตรงนี้ก็คือคุณ คุณตื่นรู้แน่นอนนะคะ ไพ่ Temperance นี่เป็น เป็นไพ่ที่ยืนยันแน่นอนนะคะ คุณได้เกิดการเปลี่ยนแปลง คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ เข้าสู่มิติใหม่นะ มิติ มิติที่ห้า มิติที่สูงกว่า คุณได้ เอ่อ ตอนนี้คุณได้เข้าไปสู่ตัวตนที่สูงกว่าของคุณแล้วนะคะ หรือ higher self ของคุณนะคะ คุณได้ไปสัมผัสตรงนั้นแล้ว เพราะว่าสิ่งต่างๆที่เจอมานะคะ ก็คือว่า บทเรียนทุกอย่างที่เจอมาตรงนั้นนะคะ ก็เราก็อย่าไปมองว่า เอ่อ อย่าไปมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ อย่าไปมองว่าทำไมเราต้องเจอความทุกข์ ทำไมเราต้องเจอสิ่งที่ไม่ดี ทั้งๆที่เราก็เป็นคนที่ทำดีมาโดยตลอดนะคะ อ่า ตรงนั้นนะคะ มันเป็นบททดสอบนะคะ เป็นบทเรียนกรรมนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณได้ เข้มแข็งขึ้นนะคะ เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ตื่นรู้ อ่า นะคะ ทุกวันนี้นะคะ คุณต้องกลับไปขอบคุณปัญหา กลับไปขอบคุณอุปสรรค กลับไปขอบคุณบทเรียนทั้งหลายนะคะ ที่คุณได้รับนะคะ เพราะทุกวันนี้คุณได้เกิดการเลื่อนระดับ ยกระดับจิตวิญญาณของคุณนะคะ เข้าสู่มิติใหม่แล้วนะคะ เข้าสู่ตัวตนที่สูงกว่านะคะ แล้วก็จบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ Eight of Cups นะคะ ก็คือจะมีโอกาสดีๆ โอกาสดีๆ เข้ามาหาคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่ สิ่งที่คุณเจอมาทั้งหมดที่เป็นสิ่งที่ ไม่ดีนะคะ ที่ถูก ที่คุณได้เจอมานะคะ ตอนนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะเจอต่อไปใน ในอีกเจ็ดวันข้างหน้าที่จะถึงนี้นะคะ เป็นข่าวดีในอีก อีกเจ็ดวันนี้นะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจบลงแล้วนะคะ อ่าสิ่งที่คุณเจอความยากลำบากทุกอย่างมันจบลงแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ คุณก็จะได้พบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณอ่าถ้าคือคุณเคยผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนนะคะ ก็จะมีคนมามอบความรักให้กับคุณ ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การการเงินติดขัด แบกนะคะ เป็นเดอะแบกนะคะ อ่า หมุนเงินไม่ทัน มีปัญหาเรื่องเงินการเงินติดขัดทั้งหมดนะคะ คุณก็จะได้รับโอกาสนะคะทางการทางการงาน ได้รับโอกาสทางการงาน ซึ่งจะทำให้การเงินของคุณ ดีขึ้นแน่นอนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับทุกๆคนนะคะ ที่ว่าที่เราเจอปัญหาทุกอุปสรรคทุกอย่างนะคะ ตรงนั้นก็จะทำให้เรายิ่งเติบโตนะคะ เติบโตขึ้น แล้วตอนนี้สิ่งที่คุณจะได้เจอก็คือ จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายแหละได้จบลงแล้วนะคะ ต่อไปคุณก็จะได้พบกับความรักที่ดี หน้าที่การงานที่ดี การเงินที่ดี ก็ขอให้คุณ น้อมน้อมรับคำทำนายอันนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้ประสบความโชคดีเหมือนหน้าไพ่นะคะ ที่ออกมาแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะคะ ถ้าชอบก็กด กดไลค์นะคะ กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ในครั้งหน้าต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ